ข้อแรกเนี่ยนะครับก็เออเราจะดูเนี่ยหรือเกาะนะครับอยู่ในกลุ่ม developer ที่อยู่ในกลุ่ม market leader เป็นหลักศุภาลัยนะครับมีมีจุดเด่นนะครับในเรื่องของความสามารถในการปรับตัวแล้วก็ profitability ของเขานะครับเราจะเห็นเลยว่าถ้า ติดตามเนี่ยนะครับเปิดโครงการทีไรเนี่ยนะครับขายดีนะครับขายดีตลอดนะครับทำเอ่อ pre-sale หรือว่าครอง market share ในส่วนที่เป็นคอนโดเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งอันดับหนึ่งเนี่ยนั่นก็เป็น
อืม
AP นะครับ Asian Property นะครับผม
ในการที่จะพิจารณาเลือกหุ้นเด่นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เนี่ย คุณเพียวใช้หลักเกณฑ์ไหน หลักเกณฑ์สักกี่ข้อ แล้วมีอะไรบ้าง ในการจะเลือกหุ้นเด่นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์มาฝากท่านบรรดานักลงทุนครับเนี่ย คุณเพียว
ก็จากภาพนะครับอสังหาเนี่ยก็ต้องต้องเกริ่นก่อนว่าภาพอสังหาปีนี้นะครับมันค่อนข้างมีความท้าทายเนี่ยมากขึ้นนะครับถ้าเทียบกับปีสองปีก่อนหน้านะครับ
อืม
ข้อแรกเนี่ยนะครับก็เออเราจะดูเนี่ยหรือเกาะนะครับอยู่ในกลุ่ม developer ที่อยู่ในกลุ่ม market leader เป็นหลักนะครับหรือคนที่เป็นเป็นเป็นผู้นำเป็น
ผู้นำ
winner นะครับคนที่มีความ specialist ในแต่ละ segment นะครับซึ่งอันนี้เรามองว่าในช่วงสภาวะตลาดที่ไม่แน่นอนเนี่ยการเป็น market leader และมี market share เป็นอันดับต้นๆเนี่ยมันค่อนข้างปลอดภัยนะครับค่อนข้าง safe ง่ายๆนะครับแล้วตรงนี้มันบ่งบอกถึงความสามารถของ developer ด้วยว่าโอเคนะครับ product คุณยังตอบโจทย์อยู่นะครับส่งผล ไปถึงเรื่องของแบงก์เองด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำ pre-finance เองหรือ post finance เองก็ตามนะครับอันนี้ข้อแรกนะครับ ข้อต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของตัว secure revenue นะครับหรือว่าตัวการที่เอา backlog เนี่ยเทียบกับเป้ายอดโอนนะครับของปีนี้นะครับดูว่าเอ่อสัดส่วนเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับเอ่อแล้วเขาจะต้องหามาเติมอีกเท่าไหร่นะครับยิ่งมีเยอะก็ยิ่งดีนะครับตรงนี้มันเหมือนมีการที่เอ่อ developer เขาเนี่ยมี buffer นะครับช่วยจำกัด downside นะครับของประมาณการกำไรได้ นะครับผม ในข้อสองนะครับ
ครับ
ข้อสามนะครับก็เป็นเรื่องของ profitability นะครับ gross margin เกณฑ์ gross margin เนี่ยอันนี้นะครับจริงๆเราก็ดูง่ายๆนะครับก็ไปดูค่าเฉลี่ยอุตสาหกรรมนะครับว่าเอ่อระดับเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่ก็ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งตัวที่เราจะเลือกเนี่ยมันก็ควรจะไม่ต่ำกว่าตรงนี้หรือสูงยิ่งสูงกว่าตรงนี้ยิ่งดี นะครับอันนี้บ่งบอกชัดเจนความสามารถในการแข่งขันความสามารถในการเอ่อส่งผ่านนะครับต้นทุนไปอย่างผู้ซื้อนะครับอันนี้นะครับก็เป็นปัจจัยที่เรา
อืม
เลือกนะเอาเออเป็นปัจจัยที่สำคัญที่เรามาเลือกนะครับสี่นะครับฐานะการเงินนะครับแน่นอนเมื่อกี้เราคุยกันเรื่องของ
ครับ
แบงค์นะครับความกังวลเรื่องหนี้นะครับเพราะฉะนั้นฐานะการเงินเราก็มันก็ต้องมันมีส่วนด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเลือกเอ่อคนที่มีสัดส่วนนะครับการเงินนะครับหรือว่า ดี อี Net ดี อี ก็ตามเนี่ย Gearing เนี่ยอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะครับอ่าให้ดูว่าโอเคมันไม่ต่ำเกินไปให้มันมีเอ่อเห็นภาพของการเติบโตด้วยนะครับแต่ก็ต้องไม่สร้างภาระจนเกินไป นะครับอันนี้ประเด็นที่สี่นะครับส่วนประเด็นสุดท้ายเนี่ยก็เป็นเรื่องของ valuation นะครับเราก็ต้องดูความเหมาะสมนะครับตัวเลือกตัวที่ไม่ไม่แพงเกินไปนะครับ
ครับ
ห้าข้อครับคุณยุทธนาครับ
ครับ คุณเพียวใช้ ห้า ข้อในการเลือกหุ้นเด่นในกลุ่มอสังหามาฝากท่านบรรดานักลงทุนนะครับ หนึ่ง คุณเพียวบอกว่ามักจะเลือกหุ้นเด่นจาก The Winner หรือผู้นำในแต่ละ segment ต่างๆ เลือกผู้นำก็นะต้องบอกว่าเสี่ยงน้อย <laughs> แล้วก็แน่นอนถ้าเลือกได้อยากเลือกผู้ที่มีความเข้มแข็ง นะโอกาสรอดสูง โอกาสทำกำไรก็จะมีเยอะตามไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นข้อหนึ่งมักจะเลือกผู้นำในแต่ละ segment หรือว่าหุ้น The Winner นะครับ ข้อสอง คุณเพียวเลือกจากความมั่นคงโดยการเปรียบเทียบ backlog เมื่อเทียบกับยอดโอน คุณเพียวเปรียบเทียบว่าเหมือนเป็น buffer ใช่ไหม นะป้องกันรับแรงกระแทก นะเวลามันเกิดเศรษฐกิจไม่ค่อยดีหรือผันผวน ถ้าหุ้นตัวในนั้นมี backlog ค่อนข้างเยอะ นะใกล้เคียงกับกับยอดโอนเนี่ยหรือมีความชัดเจนว่านะไม่โอนไตรมาสนี้จะไปโอนไตรมาสหน้านักลงทุนไม่ต้องสงสัย อันเนี้ยคุณเพียวบอกว่า ดูแลเคลียร์ดูแล้วสบายใจนะก็จะให้แต้มต่อด้วยสำหรับข้อนี้นะครับ ข้อสามก็คือดู gross profit margin นะถ้าถ้าดี นะถ้า นะเกินเกณฑ์เฉลี่ยของกลุ่มได้ อันนี้ยิ่งสวยเลย นะครับ มันก็บ่งบอกถึงขีดความสามารถในการแข่งขันที่คุณเพียวเคยบอกไปแล้วด้วยใช่ไหม นะครับสำหรับข้อนี้นะ
ครับผม
ข้อสามนะ gross margin ที่ดี ข้อสี่ ฐานะทางการเงินโดยรวมควรจะแข็งแกร่ง ดี อี ratio การก่อหนี้ควรอยู่ในระดับที่เหมาะสม พูดให้ง่ายกว่านั้นคือ หนี้ควรไม่เยอะอะ ดี อี ratio ควรจะต้องต่ำๆหน่อยนะต่ำๆหน่อยนะครับ แล้วข้อห้าก็คือ valuation ต้องเป็นหุ้นที่ยังไม่แพงด้วย นะครับ ห้าข้อครบไหมครับ มีขาดตกตรงไหนไหม มีอะไรจะเพิ่มไหมครับ หลักในการเลือกหุ้นเด่นในกลุ่มอสังหาของคุณเพียว ถ้ามีเชิญครับ
ก็หลักเป็นห้าข้อนี้ครับคุณยุทธนาครับ
ครับ เอาละครับ รู้หลักแล้ว เรามาดูหุ้นเด่นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ จากทางหลักทรัพย์ ยู โอ บี เค เฮียน ประเทศไทย โดยคุณเพียวนะครับ คุณเกษมสันต์ คุณนารา ขอไม่เกินสาม ขอไม่เกินสาม แล้วขอเริ่มจากอันดับสามก่อนได้ไหมครับ ขอไม่เกินสามขอไล่จากล่างขึ้นบน
ได้ครับ อ่า
ชอบมากที่สุดเป็นอันดับสามในกลุ่มอสังหาตกลงเป็นใครครับคุณเพียวครับ
ครับเอ่ออันดับสามเนี่ยเอ่อเราให้เป็นตัวทางของศุภาลัยนะครับผมเอ่อศุภาลัยเนี่ยนะครับจุดเด่นเอ่อต้องบอกก่อนนะครับว่าสามตัวนี้เข้าเกณฑ์นะครับที่เราพูดมาตั้งแต่ต้นนะครับทุกตัวนะครับเอ่อศุภาลัยนะครับมีมีจุดเด่นนะครับในเรื่องของเอ่อความสามารถในการปรับตัวแล้วก็ profitability ของเขานะครับเอ่อศุภาลัยเนี่ยนะครับเขามักเป็นคนที่จับเทรนด์ตลาดได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เป็นตัวที่เอ่อมักจะสร้างนะครับเอ่อเซอร์ไพรส์แล้วก็สร้างผลตอบแทนเนี่ยนะเอ่อ เอ่อขออภัยครับสร้างเซอร์ไพรส์แล้วก็สร้างผลประกอบการเนี่ยที่ค่อนแข็งแกร่งอยู่เสมอนะครับแล้วก็ปีนี้ก็มี story ของการเรื่องของเอ่อการรับรู้รายได้นะครับจากโครงการในต่างประเทศด้วยนะครับที่จะเข้ามาหนุนนะครับประกอบกับตัวเอ่อตอนนี้ศุภาลัยเองนะครับก็
อืม
valuation เนี่ยไม่ได้แพงมากนะครับ
ครับปันผลศุภาลัยยังเป็นหุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ที่ยังถือว่าจ่ายเงินปันผลได้สวยเหมือนเดิมไหมครับคุณเพียว
ถือว่ายังสวยครับยังสวยอยู่นะครับที่ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ
คาดการณ์ปีนี้ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Dividend Yield ของศุภาลัยนะครับ ศุภาลัยเนี่ยเป็นผู้นำใน segment ไหนกันบ้างครับคุณเพียวครับ
เออจริงๆเขาทำค่อนข้างเอ่อครอบเกือบค่อนข้างครอบคลุมนะครับก็มีตั้งแต่ตั้งแต่เอ่อ low end เลยไปจนถึงเอ่อ mid to high เอ่อ high upper เลยนะครับก็เป็นเป็นกลางบนด้วยนะครับครอบคลุมแล้วก็มีการทำบ้าน
ครับ
นะครับราคามีมีสิบล้านยี่สิบล้านก็มีให้เห็นนะครับเอ่อตรงเนี้ยนะครับเขาก็พยายาม
อืม
เอ่อค่อนข้าง พยายาม จับเกือบหมดแล้วก็มีการพัฒนาตัว product เขาเนี่ยให้เอ่อสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่เขาเพิ่งทำทำมาปีก่อนหน้านี้คือเขาวางแผนมาแล้วนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้ามีคนเป็นแฟนแฟนคลับของศุภาลัยเองนะครับแล้วก็ไปเปิดดูโอ้โหเห็นรูปแบบบ้านเนี่ยก็อาจจะแปลกใจได้ว่าเขาพัฒนามาถึงขนาดนี้แล้วนะครับ
อืม ครับ ครับนะก็ทำหลายอย่างนะนะครับครอบคลุมหลาย segment แล้วก็มีทั้งในกรุงเทพแล้วก็ต่างจังหวัดก็ปูพรมไปหลายจังหวัดในหลายๆภาคด้วยใช่ไหมครับ คุณเพียว
ใช่ครับผม
เออ นะผมผมเคยไปทำข่าวมาหลายจังหวัด ของทางศุภาลัยนะครับ เอาละครับหลักทรัพย์ ยู โอ บี ชอบศุภาลัยเป็นอันดับสามของกลุ่มนะครับ แนะนำซื้อไม่ซื้อครับถ้าแนะนำซื้อศุภาลัยเป้าพื้นฐานปลายปีนี้เท่าไหร่ครับคุณเพียวครับ
เอ่อให้ราคาเป้าหมายที่สามสิบบาทนะครับสามสิบบาทเก้าสิบตังค์ครับ
เอ่อ สามสิบบาทเก้าสิบ สตางค์ คือเป้าพื้นฐานปลายปี และคาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เอ๊ะ ปีหนึ่งเขาจ่าย สอง รอบป่ะครับ คุณเพียวครับ
ใช่ครับสองรอบครับคุณถูกต้องครับผม
อ่าสองรอบรวมกันแล้วคาดการณ์ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สำหรับปันผลศุภาลัย ขยับมาดูรองแชมป์แล้วครับ คุณเพียว รองแชมป์ ใครเป็นรองแชมป์ของกลุ่มนี้ครับ
ครับก็ตัวที่สองเอ่อในอันดับสองนะครับก็เราชอบตัว ORI นะครับหรือ Origin Property นะครับตัวนี้นะครับเขาเป็นเรียกว่าเป็น Market Leader นะครับเอ่อในกลุ่มที่เป็นเอ่อแนวสูงนะครับหรือคอนโดมิเนียมนะครับเราจะเห็นเลยว่าถ้าติดตามเนี่ยนะครับเปิดโครงการทีไรเนี่ยนะครับขายดีนะครับขายดีตลอดนะครับทำเอ่อ Pre-sale หรือว่าครอง Market Share ในส่วนที่เป็นคอนโดเนี่ยนะครับอันดับหนึ่งนะครับแล้วก็ปีนี้นะครับเขาก็มี
อืม
story นะครับในเรื่องของการขยายตัวของแนวราบด้วยนะครับหรือตัว Britania นะครับซึ่งปีนี้เนี่ยก็เปิดแผนเปิดตัวโครงการใหม่เนี่ยเป็นเท่าตัวนะครับก็เราก็จะได้เห็นพัฒนาการตรงนี้นะครับว่าเอ่อมีการเติบโตมาต่อเนื่องนะครับสำหรับตัว บี ริ นะครับด้วยนะครับอีก story หนึ่งนะครับก็คือจะเป็นเรื่องของการ spin off นะครับธุรกิจนะครับในเครือของตัว ORI เองนะครับอย่างตัว One Origin ที่เขาทำเอ่อโรงแรมและก็ออฟฟิศนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นธุรกิจที่ benefit จากการ tourism เอ่อ recover นะครับในปีนี้ด้วยนะครับผม
ครับ นะครับ รองแชมป์เป็น Origin Property จำกัดมหาชนนะครับ ลูกของเขาที่เข้ามาเทรดในตลาดด้วย นอกจาก Britania แล้วเนี่ย มีอีกด้วยไหมครับ คุณเพียวครับ
มีครับมีพีมีพีรินะครับผมพีโมนะครับตัวพีโม
เพิ่งเข้า อ่า
อ่าครับเพิ่งเข้าไปครับตอนปลายปี
ครับ ท-ทีนี้นิดนึง คุณ คุณเพียว ยกตัวอย่าง ปตท.อย่างเงี้ย ยกตัวอย่าง เจมาร์ท อย่างเงี้ย เวลามีลูกเข้าตลาดเนี่ย ดูเหมือนแม่จะออร่าไม่ค่อยจับ เพราะว่าถ้าคนชอบเขาก็จะไปลงทุนซื้อหุ้นลูกโดยตรง แม่จะยิ่งหมองลงหมองลงไหม กรณีของ Origin เนี่ยจะเหมือนกับปตท.จะเหมือนกับ เจมาร์ท ไหม เวลาสปินออฟ เอา เอาลูกเข้าตลาดหุ้นมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น ความน่าสนใจในตัวแม่ก็จะลดลงลดลงหรือเปล่า Origin จะเป็นเคสแบบนี้ด้วยไหมครับคุณเพียว
ครับผมอันนี้นะครับก็คือมองว่าตัว Origin เนี่ยในแง่ของตัว Core Business เขาหรือตัวเอ่อ Residential นะครับคือเขายังค่อนข้างแข็งแกร่งอยู่นะครับ
อืม
การเอ่อทั้งตัวคอนโดเองแล้วก็ตัวเอ่อแนวราบเองที่ยังมี room เนี่ยให้ได้เติบโตต่อเนื่องนะครับถามว่าตัวเวลา spin off ไปพวกนี้แน่นอนครับตัวกำไรเนี่ยเรารับรู้ น้อยลงนะครับ
อืม
ถือสัดส่วน สามสิบ เจ็ดสิบ นะครับแต่ตรงนี้เราก็ต้องมองด้วยว่ามันมีศักยภาพนะครับในการเติบโตของแต่ธุรกิจนั้นนะครับที่จะเข้ามาชดเชยนะครับทำให้กำไรเนี่ยในภาพรวมของตัวโอริเองนะครับมันยังสามารถเติบโตต่อไปได้นะครับก็ ส่วนตัวไม่ได้มองว่าทำให้เสน่ห์ของตัวโอริมันลดลงนะครับผม
อืม นะครับ จุดเด่นสำคัญของ Origin ที่หลายคนจับตามองก็คือว่า มีพันธมิตรเยอะเหลือเกินนะ แล้วก็ดูเหมือนจะสนใจธุรกิจอื่นๆ ที่ไม่ใช่อสังหาริมทรัพย์โดยตรงอีกด้วย อันเนี้ยให้คะแนนเขาด้วยไหมครับ คุณเพียว
เออให้ครับผมครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าถ้าเราติดตามมาเนี่ยเขามีมีการแตกลายธุรกิจไปมากนะครับมีทั้งเอ่อ health healthcare นะครับตัว wellness center ตัวมีการทำเรื่องของตัว warehouse นะครับหลักๆนะครับแล้วก็ซึ่งจริงๆมันก็จะเป็นตัวที่เขาจะมีการ
อืม
reset เข้ามานะครับในในอนาคตอีกนะครับในอาณาจักรของเขาซึ่งตรงนี้เราเราให้เราให้คะแนนนะครับเรามองว่าการที่มีการสามารถหา synergy ในแต่ธุรกิจเนี่ยมาผนวกร่วมกันได้เนี่ยเรายังไงเราก็มองเป็นบวกนะครับ
ครับ นะ Origin เรื่องปันผลเขาเน้นไหมครับ คุณเพียวครับ
เอ่อก็ถือว่าถือว่าสมน้ำสมเนื้อนะครับแล้วก็ยังดู attractive อยู่นะครับที่ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ
คาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ของ Origin Property หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ รวมสองครั้งแล้วใช่ไหม
รวมสองครั้งแล้วครับ
นะคาดการณ์ปีนี้ หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ สำหรับเงินปันผลนะครับ หลักทรัพย์ ยู โอ บี เคเฮียนประเทศไทย ชอบ Origin เป็นรองแชมป์กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ แนะนำซื้อไม่ซื้อครับ ถ้าซื้อเป้าพื้นฐานปลายปีเท่าไหร่ครับ คุณเพียวครับ
ครับผมก็แนะนำซื้อนะครับเป้าเนี่ย สิบสี่บาทสี่สิบ นะครับผม
เป้าปลายปีให้ไว้ที่ สิบสี่บาทสี่สิบ นะครับ ยังเหลือแก็ปพอสมควรเลยสำหรับ Origin Property นะครับ ผ่านไปแล้วสองครับ อันดับสาม สุภาลัย รองแชมป์ Origin แล้วตกลงแชมป์ Top Pick ในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ตกลงเป็นใครครับ คุณเพียวครับ
ครับผมจริงๆพูด สองสามมาเนี่ยนะครับก็พอจะเดาได้นะครับก็เอ่ออันดับหนึ่งเนี่ยนั่นก็เป็น AP นะครับ Asian Property นะครับผม
เอ่อขอเหตุผลสนับสนุนในการเลือก AP เป็น Top Pick กลุ่มนี้ครับ
ครับผมเอ่อ AP นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่เวลาประกาศแผนธุรกิจมาเนี่ยนะครับถ้าเราดูเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ aggressive ที่สุดในตลาดนะครับเขาเป็น specialist โดยเฉพาะกลุ่มแนวราบนะครับและมี product เนี่ยครอบคลุมนะครับเรียกว่าทุกทุก segment เลยนะครับตั้งแต่สองล้านจนไปถึงหลักเป็นที่เป็น super luxury ก็ตามนะครับคือมีครอบคลุมหมดเขารู้นะครับว่าความต้องการของลูกค้าเนี่ยเป็นยังไงนะครับเรื่องของการทำการตลาดที่ค่อนข้างมีประสิทธิภาพนะครับ ตัวตัวนี้นะครับก็ยืนยันนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยความสามารถในการแข่งขันต่างๆของเราเนี่ยครับมันถูกพูฟนะครับมาตลอดนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา อันนี้ไม่ไม่มีใครไม่ไม่น่ามีใครเห็นแย้งนะครับว่า ว่ายังไง AP เนี่ยก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งนะครับในตลาดอสังหานะครับแล้วก็อย่างปีนี้เองเนี่ยนะครับเขาก็ตั้งเป้านะครับทั้ง Launch นะครับตัว Pre-sale ตัว Transfer เนี่ยนะครับก็ทำ all time high นะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น color ที่น่าสนใจสำหรับตัว AP นะครับ แล้วก็ตัว
ครับ
AP เนี่ยนะครับตรงนี้เราจะเห็นว่าเขาเนี่ยทำ all time high มาตลอดใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในปีนี้เราก็มองว่ามีโอกาสที่จะทำอีกนะครับ
อืม ครับ คาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ของ AP Thailand เอาไว้เท่าไหร่ครับ คุณเพียวครับ
คาดการณ์ไว้ที่ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับ
นะชอบมากที่สุดแต่ปันผลน้อยกว่ารองแชมป์และอันดับสามนะ คุณเพียวนะ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์
ครับผม
ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ สำหรับคาดการณ์ Dividend Yield ของ AP Thailand เอ๊ะ ปีหนึ่งเขาจ่ายปีละรอบป่ะครับ ใช่ไหมครับ เอพี
ของตัว เอพี
อ่ะ
นี่จะต่างกับ Developer เจ้าอื่นตรงที่เขาจ่าย Dividend รอบเดียวนะครับซึ่งอันนี้เดี๋ยวเขาก็จะมีการขึ้น เอ็กซ์ ดี เนี่ยครับในช่วงพฤษภาที่จะถึงนี้ด้วยครับ
ครับนะชอบ AP Thailand ในฐานะ top pick หุ้นในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ แนะนำซื้อไม่ซื้อถ้าซื้อเป้าพื้นฐานปลายปีให้ AP Thailand ไว้เท่าไหร่ครับ คุณเปียวครับ
ครับผมก็ AP เป็น top pick ของเรานะครับเราก็แนะนำซื้อนะครับโดยราคาเป้าเนี่ยปลายปีอยู่ที่ สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ครับ
สิบสี่บาทเจ็ดสิบสตางค์ถูกต้องนะครับ คุณเปียวครับ
ครับผม
นี่คือแชมป์กลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะครับ AP Thailand คาดการณ์ Dividend Yield ปีนี้ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ จ่ายครั้งเดียวด้วย เอ๊ะ ใกล้ๆจะขึ้น เอ็กซ์ ดี แล้วใช่ไหม คุณ คุณเพียว
ใช่ครับผม
วันที่เท่าไหร่นะครับ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ฟังไม่ทัน
เออเป็นน่าจะเป็นน่าจะเป็นวันถ้าดูไม่ผิดน่าจะเป็นวันที่แปดหรือวันที่เก้าเนี่ยนะครับอาจจะอาจจะจำเอ่อ exactly date ไม่ได้นะครับแต่เป็นนะครับเป็นช่วงนั้นนะครับผมของเดือนพฤษภานะครับ
ครับ นะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เอ่อ แปดเก้า วันเสาร์อาทิตย์ป่ะ อ๋อ พฤษภา พฤษภาใช่ไหมพฤษภา
พฤษภาครับพฤษภา
พฤษภา อันนั้นคือจ่ายหรือขึ้น เอ็กซ์ ดี ครับ คุณเพียว
เออเป็นขึ้นเอ็กซ์ ดี ครับ
ขึ้น เอ็กซ์ ดี ประมาณพฤษภา ต้นเดือนพฤษภา ประมาณนั้นนะครับ จ่ายปันผลครั้งเดียวเลย AP Thailand นะ คุณเพียวคาดการไว้ ห้าจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้นะครับนี่คือโปรครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากจะเข้ามาใน Facebook กลุ่มปิดของ Money Plus Special Money Plus Online ศูนย์หนึ่งสอง Top ไฟว์ Bank หุ้นธนาคารสู่ความมั่งคั่ง โดยอาจารย์เอ๋คุณธนเดชรังสีธนานนท์ หรือคอร์ส Money Plus Online ศูนย์หนึ่ง สาม นะสแกนหุ้นอย่างมั่นใจสร้างกำไรอย่างยั่งยืน โดยอาจารย์ป๊อปคุณชาญชัยพันธาธนากิจ สมัครวันนี้ นะครับโปรสี่เดือนสี่โปรเนี้ยมีอายุสามวัน วันที่สี่วันที่ห้าจนถึงวันที่หกเมษายน สมัครในราคาพิเศษ ก็จะถูกเชิญเข้าสู่กลุ่มปิด Money Plus Online Special มีเนื้อหาดีๆให้ดูกันแบบจุกๆเลย นะครับโดยเฉพาะสายเทคนิค นะครับไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงแล้วก็จะได้รับหนังสืออีกหนึ่งเล่มนะครับ สนใจเชิญนะครับ สแกน คิว อาร์ Code หน้าจอหรือติดต่อโดยตรงกับทางแอดมินนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ กระบวนการสามกระบวนการนี้สำคัญไหมสำคัญตรงไหนสำคัญยังไงในขั้นตอนสแกน Screening และ Back Test ครับอาจารย์ป๊อปครับ
อันดับแรกสแกนเนี่ยสิ่งที่เราทำเพื่ออะไรนะครับเพื่อเราจะได้หาหุ้นที่มันเข้าเงื่อนไขนะครับในภาพรวมๆของเราเนี่ยให้มันช่วยลดระยะเวลาในการดูหุ้นของเรานะครับแต่ว่าพอสแกนแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องมาดูอีกนะครับนั่นก็คือเราจะต้องมาทำการสกรีนนะฮะว่าเฮ้ยแต่ละตัวที่ที่เราดูเนี่ยตัวนั้นเนี่ยมันดีจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้าอย่างน้อยๆเนี่ยผมว่าถ้าสกรีนนะครับในมุมของตัวเทคนิคได้เนี่ยนะครับผมว่าอันนี้มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงได้นะครับและสุดท้ายเนี่ยนะครับในมุมของตัวพอสกรีนเสร็จเนี่ยนะครับเราจะต้องไปดูในส่วนของตัว backtest นะนะอันนี้ก็คือถ้ามองในมุมของตัวเทคนิคเนี่ยนะครับพวกสัญญาณต่างๆถ้าใครไปใช้พวกอย่าง indicator เนี่ยนะครับผมว่าการ backtest เนี่ยนะครับการดูว่าในมุมของตัวไอ้สัญญาณต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะครับในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันแม่นมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามันแม่นมากเนี่ยอันเนี้ยนะครับผมว่าไอ้การที่เราผ่านสกรีนมาแล้วเนี่ยนะครับแล้วเรา backtest แล้ว ผลมันโอเคเนี่ยนะครับผมว่าในแง่ของตัวการลงทุนนะครับแล้วเราจะประสบความสำเร็จเนี่ยนะครับมันจะมีมากขึ้นสุดท้ายเนี่ยนะครับถ้าทุกอย่างมันดีหมดนะครับเราต้องมา
ครับ
ทำแผนละนะครับว่าเฮ้ยจุดซื้อเราอยู่ตรงไหนนะครับจุดขายอยู่ตรงไหนนะครับขาดทุนอยู่ตรงไหนแล้วก็ไอ้ความคาดหวังนะครับที่เราจะได้กำไรกับไอ้ความเสี่ยงที่เราจะขาดทุนเนี่ยมันมันมันได้คุ้มเสียหรือเปล่านะครับซึ่งตรงส่วนนี้นะครับเป็นสิ่งที่สุดท้ายเนี่ยเราจะต้องมาพิจารณานะครับก่อนที่จะ
อืม ครับ
ไปเข้าสนามเทรดจริงนะครับ